สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เราอยู่กับหมวดเพลงแนว School Right กันนะครับและครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมากันกับอนิเมะเรื่องไมริมาชิตะอิรุมะคุงแล้วก็เพลงที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับเป็นเพลง OP ที่มีชื่อว่า Magical Baby Rin โดยดาปั๊มนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงป๊อปที่ให้ความรู้สึกเหมือน 10-20 ปีก่อนนะครับแล้วก็ตัวเพลงเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสนุกทั้งในด้านของตัวเนื้อร้องด้วยแล้วก็ตัวทำนองของเพลงด้วยนะครับใครสนใจก็ไปลองฟังกันได้นะครับสำหรับเพลง Magical Baby Rin แล้วก็ขอฝากอนิเมะเรื่อง ไมริมาชิตะอิรุมะคุงกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ